ภาพหลุดที่สนามบินกับเดือนครับไปไหนมาอะไรไงครับ
ก็คงอาจจะไปไปเที่ยวกับกลุ่มแก๊งเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออที่
แต่ว่าแต่ว่าภาพมันมีออกมา
มีภาพหลุดออกมาเป็นคู่กันเลย
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันก็อาจจะเป็นช็อตที่เดินใกล้กันพอดีมั้งครับแต่เออก็
เป็นคู่
เออ
เป็นเพื่อนกันจริงๆไม่มีอะไรครับ
ไปประเทศไหนมาเคน
ไปเกาหลีกันมาจริงไหมคะ
ก็ผมตามไปเที่ยวครับผมไปเที่ยวอยู่แล้วครับผม
ไปที่ไหน
ไปไปที่ไหนอะคะ
อืมไปเกาหลีครับ
ไปไป ไปเกาหลี
ไปไปเมื่อไหร่คะ
เกาหลี
นานแล้วครับเป็นสักพักแล้วครับผมไปมาแล้ว
แล้วโดยส่วนตัวเราเห็นภาพหรือยังครับกับภาพ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไงครับผมก็ไปเที่ยวกันแก๊งเพื่อนๆครับ
เออ
ในเมื่อภาพออกมาอย่างนี้กลัวจะแบบมีปัญหาแบบแบบคนจะจับตามองคนก็แอบ
เออ
ก็
แฟนไปเลย
แค่นี้ก็จับตามองพอแล้วฮะก็ผมบอกว่าเพื่อนก็คือเพื่อนครับผมไม่มีอะไรครับ
เขาเขาเขียนลงว่าเราไปกันสองต่อสองอะไรอย่าง
ก็ยัง
ผมไม่ได้สองต่อสองแน่นอนครับผมครับ
นี้
ใช่ค่ะแต่ว่ามีค่ะเขาบอกว่าเราควักกระเป๋าหลายแสนเลยช้อปปิ้งให้เดือนเลยอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้ไม่ไม่แน่นอนผมเป็นคนขี้งกครับผม
เออเรียกว่าไปเที่ยวกันเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมเป็นคนคนขี้งกมากครับ
เราไม่ได้จ่ายอะไรช็อปเชิปอะไร
เออ
ไม่ไม่ไม่แน่นอนฮะไม่ครับ
ให้เขา
แล้วตัวเดือนเขาว่าไงบ้างอะคะ
ก็ไม่ว่าไงครับผม
อะไรนะ
เป็นทริปกี่วันอะไรยังไงคะไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปเที่ยวน้อยครับน้อยวันครับน้อยวันครับสองวัน
เออเคนครับมันมีอีกข่าวหนึ่งเหมือนประมาณว่าอักษรย่อเป็นตัวเราเลยว่ากินชะนีไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นโคโยตี้นักศึกษาแล้วก็สาวในผับอะครับเออรู้สึกไง
อ๋อก็อืมไม่ไม่ไม่น่านะฮะ
อืม
ผมก็เลือกครับผม
เออ แล้วโดยส่วนตัวเราไปเที่ยวกลางคืนบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
เออแล้วยังเป็นยังไงบ้างกับข่าวเนี้ยมันคนมองว่าเราเหมือนชายเจ้าชู้เลยอะไรอย่างนี้
ก็เฉยๆครับก็อยู่ที่ข่าวแหละครับก็ถ้าเขียนให้เจ้าชู้ก็เจ้าชู้ฮะ
เออ ไม่ซีเรียสข่าวนี้เนาะ
ก็เฉยๆฮะ
อืม
ไม่ถามถึงละครนิดนึงแบบว่ามีคนวางพี่แอนวางตัวไว้ตกลงไงครับ
เอออันนี้ยังไม่ทราบถามพี่เอดีกว่า
สามีตีตา คือไม่ได้รู้เรื่อง
อืมยังไม่ได้คุยเลยครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวลองถามพี่เอดู
แล้วมีละครเรื่องใหม่ เรามีละครเรื่องใหม่อ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนจะมีแล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองสัมภาษณ์พี่เอดูเลยได้ครับ
ถามถามถึงทริปนั้นอีกนิดนึงนะเป็นไงสนุกไหมคะไปเจียดเวลาไปเที่ยว
ก็ไปน้อยครับไปน้อยก็ถือว่าพักผ่อนแหละครับ
เออยังไงบ้างไปไหนมาบ้าง
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ก็อยู่ใกล้ๆแถวแถวนั้นนะเหมือนแบบแบบบรรยากาศเฉยๆอะไรเงี้ยมีเวลาน้อยเที่ยวน้อยฮะ
เพื่อนประมาณกี่คนคะที่ tag team ไปกัน
สิบกว่าคน
อ๋อ ฮะ ก็ลองถาม แล้วเราเครียดไหมนี้จับตามองกับเดือนตลอด
ก็เออก็น่าจะให้เกียรติผู้หญิงนิดนึงฮะก็อย่าจับตามองมากถ้า ถ้าผมจะคบใครผมบอกเองจริงๆไม่ต้องมาจับคู่ให้
เราแบบว่าห่างจากเขามากขึ้นไหมระวังแบบภาพหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วครับผมก็ไปเที่ยวกันหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ช่วงนี้ผมก็ทำงานเยอะหน่อยก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไปหรือไปไหนมากนัก
แล้วเรามีเป็นตัวจริงเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างงี้ไหมคะเคน
เออ
อะไรนะครับ
มีแบบตัวจริงของเราอะไร
เออยังถ้ามีก็จะบอกครับถ้ามีก็คงได้เห็นกันนะ
แต่คนที่เป็นข่าวข่าวมาก็คือฟันธงว่าเป็นเพื่อน
เออ
อันนั้นเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนก็อาจเป็นแบบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับขอบคุณนะครับ